สวัสดีสำบายดีครับ มื้อนี้ มา งานกวนข้าวทิพย์วัดพิชโสภารามเนาะครับเนาะ ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลครับกำลังเปิดงานครับ เบิ่งพลุซะก่อนครับ เข้าไปข้างในครับ บรรยากาศครับ
เบิดแล้วบ่ เอาอีกฟองสอง มองไฟบ่มีบ่มีมองไฟตะไลบ่
คนหลายครับ เออขึ้นครับ บ่เบิดง่ายครับ อ๊าดเบิ่งดูครับ คนมื้อนี้ หลายหมื่นอยู่ครับ คนมามื้อนี้ครับ โอ้โสย กวนข้าวทิพย์ก็จะเอาหม้อเอาหยังมากวนนะครับเนาะ มีหม้อมีหยังครับ ไปจะเบิ่งเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ดูครับผม อืมคนหลายครับ บรรยากาศครับ คนหลายหลาย หม้อพร้อม โอ้มุมนี่คนหลายหลายผมดูครับมุม เพิ่นสมโภชนำนะ มุมนี้คนจะหลายแน่นะครับ โอ้ผมสิมาใกล้หม้องเพิ่นจุดพลุเด้นี่ อื้อหือ อืม มึงนะครับ เครื่องเครื่อง ผู้สาวก็มีได้นี่ <laughs> คิ้วอ่ะคิ้วอ่ะ อ้าวสงบระบาดนี่อ้าววนแล้วตัวนี้ วนแล้วตัวนี้ โอ้ ย่านอยู่บ่ ฮะคือปิดหูกันบ่ย่านฮะ อ้าวตกใส่หัวมึงแม่น โอ้ย ลองดูครับโอ้ไก่แห้งเนี่ย ปาดความกรุบถีบกับควร เดี๋ยวถ่ายเมืองตอนเพิ่น เริ่มสมโพธินะครับเริ่มกวนอ้าวบอนแล้วตัวนี้ ยังมีกอกสอง ยังมีอีกหลายครับ ลองดูครับ มีเต่าเด้ โอ้ โอ้ สุดยอดครับ
ดังจน
อ่ายังมีอีกนะครับยังมีอีก โอ้
ผู้เป็นโรคหัวใจกับกำหนดเด้อ
นะครับ
ผู้ใดขึ้นเรียนกำหนด
<laughs> ผู้สาวกับผู้สาวมาสั่ง
ตั้งสติให้ดี
คนกับทีบครับ โอ้เป็นตาตกใจเนาะ ข้างนี้ก็เป็นอีกมุมข้างหลังของวัดพีชนะครับอ้อมนะครับ อ้อมวัดเพิ่นไปทางตะวันตก ทางเหนือคนหลายอยู่
มากวนก็ทิพย์มื้อนี้ก็อย่าลืม
ลานตาทำให้
เดี๋ยวครับไปเบิ่งตอน
พี่น้องผู้มาร่วมงานได้ตื่นตาตื่นใจ
เริ่มกวนเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ก็ขอประชาสัม